เห็นข้อนี้แล้วปวดหัวเลยไหมคะทุกคน เขาถามว่าผลลัพธ์ของก้อนนี้นะ มีเลขโดด เก้า กี่ตัว วิธีการหาผลลัพธ์เนี่ย ตรงนี้มันยกกำลังสองถูกปะแสดงว่าเราต้องเอาไอ้เก้าตรงนี้นะ คูณกัน สอง ตัวถูกไหมกว่าจะได้คำตอบออกมา โอ้โห ดูแล้วก็ต้องใช้เวลานานเลยนะ กว่าจะได้คำตอบใช่ไหมดังนั้นครูจะสอนเทคนิคแบบนี้ละกันนะ ไอ้ตัวนี้ยกกำลังสองใช่ไหมแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันคูณกันทั้งหมดสองตัวนะ ครูนุ๊กก็จะแยกได้เป็นแบบนี้ พอแยกแบบนี้ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวครูนุ๊กจะแปลงร่างก้อนนี้ใหม่นะคะ ก็คือจะได้เป็น หนึ่งพัน ล้านลบกับหนึ่งนะ วิธีการแปลงร่างเนี่ยก็คือมันยังมีคำตอบเท่ากับตัวเดิมนะ แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆนะคะ ส่วนไอ้ข้างหลังตรงนี้ครูนุ๊กไม่แปลงละกัน ครูนุ๊กเขียนไว้เหมือนเดิมแบบนี้ จากนั้นเนี่ยครูนุ๊กก็จะกระจายก้อนนี้นะ เข้าไปในวงเล็บนะคะ วิธีการกระจายเนี่ยต้องกระจายเข้าไปทั้งสองตัวนะงั้นเดี๋ยวครูนุ๊กขอกระจายเข้าหาตัวนี้ก่อนนะคะ การกระจายก็คือกระจายเข้าไปคูณนั่นเองเนาะ ตัวนี้คูณกับตัวนี้ได้เท่าไหร่ วิธีการทำก็คือเดี๋ยวครูนุ๊กเขียนตัวเลขตรงนี้ก่อนนะ นี่ได้เป็นตัวนี้ใช่ปะ จากนั้นเราก็เติมศูนย์ข้างหลังตรงนี้ จากนั้นเนาะเราก็กระจายเข้าหาตัวนี้ด้วยนะคะ หนึ่งคูณกับก้อนนี้ก็ได้ก้อนนี้เหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะคะ มันก็จะได้เป็นตัวนี้ซึ่งคำตอบตรงนี้นะ มันก็คือผลลัพธ์ของก้อนนี้นั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบว่า โอ้โห คูณกันเยอะๆๆถูกปะ สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วเนาะว่ามีเลขโดดเก้าทั้งหมดกี่ตัว นับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวถูกปะ ดังนั้นก็คือตอบข้อขอไข่ได้เลย